สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำการตั้งค่ารับการแจ้งเตือนจาก Google Chat ซึ่งเราจะนำมาใช้แทน Line Notify ที่ปิดบริการ และมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย ก่อนที่เราจะรับการแจ้งเตือนจาก Google Chat ได้ เราต้องมีการเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะการที่เราต้องมีบัญชี Google for Education ซึ่งจะมีสิทธิ์ออกรหัสการแจ้งเตือน ซึ่งบัญชีธรรมดาจะไม่สามารถทำได้ เมื่อเรามีบัญชี Google for Education แล้ว เราจะสร้างพื้นที่ทำงานคล้ายกับไลน์กลุ่ม แล้วก็เชิญครูผู้ปกครองเข้าร่วมกลุ่ม จากนั้นเราจะสร้างรหัส ซึ่งใน Google เรียกว่า Webhook และนำรหัส Webhook ไปใช้งานในส่วนต่างๆของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว ขอแนะนำวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าบัญชี Google ของเรา แล้วทำการเปิดเข้าแอปของ Google Chat ซึ่งวิธีการนี้เราสามารถทำได้เฉพาะในโน้ตบุ๊กหรือในเดสก์ท็อปเท่านั้นนะครับ เมื่อเข้าบัญชี Google เสร็จแล้ว แล้วก็เปิด Google Chat ขึ้นมา อันดับแรกเราจะทำการสร้างพื้นที่ทำงานหรือกลุ่มในการสนทนาขึ้นมา โดยการกดไปที่เมนูด้านซ้ายมือ ตรงแชทใหม่ แล้วก็กดเข้าตรงพื้นที่ทำงาน Google Chat จะให้เราตั้งชื่อพื้นที่ทำงาน ในที่นี้เราสามารถตั้งชื่อตามชื่อห้องของเราได้เลย การตั้งค่าส่วนอื่นๆของพื้นที่ทำงาน ให้เราเลือกการทำงานร่วมกัน หากเป็นการใช้งานในกลุ่มของโรงเรียน ให้เลือกเฉพาะโรงเรียนของเรา แล้วก็กดอนุญาตให้สมาชิกภายนอกเข้าร่วมกลุ่ม จากนั้นกดปุ่มสร้าง เราก็จะได้พื้นที่ทำงาน เป็นชื่อห้องที่เราตั้งเมื่อสักครู่ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสร้าง Webhook ซึ่งทำได้เฉพาะในส่วนของอีเมลของผู้สร้างกลุ่มเท่านั้น ขั้นตอนแรกให้เราไปที่พื้นที่ทำงานที่เราจะรับการแจ้งเตือน จากนั้นคลิกที่เมนูด้านบน เลือกเมนูแอปและการประสานรวม กดเข้าไปที่เมนู Webhook กดปุ่มเพิ่ม Webhook แล้วก็ตั้งชื่อ Webhook เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นชื่อในการแจ้งเตือนเข้าระบบ ส่วนรูปโปรไฟล์ไม่ต้องใส่ก็ได้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการคัดลอกลิงก์ Webhook ไปใช้กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ไปที่เมนูแอปและการประสาน แล้วก็เลือก Webhook แล้วกดจุด 3 จุด แล้วกดตรงเมนูคัดลอกลิงก์ จากนั้นเข้าระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เข้าสู่ระบบครู เข้าเมนูข้อมูลนักเรียน เข้าเมนูตั้งค่าห้องเรียน กดเข้าปุ่มตั้งค่าการแจ้งเตือน Google Chat นำรหัส Webhook ที่คัดลอกไว้ วางลงไปในช่อง Google Chat กดปุ่มเปิดการแจ้งเตือน กดปุ่มบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วจะมีปุ่มทดสอบส่งข้อมูล Google Chat ปรากฏขึ้นมา ให้กดปุ่มทดสอบ กลับไปตรวจสอบข้อความใน Google Chat ในห้องแชทถ้าปรากฏข้อความจากระบบปรากฏขึ้นมา แสดงว่าทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการเพิ่มสมาชิกเข้าไปในกลุ่มที่เราสร้าง โดยการกดเข้าไปตรงชื่อกลุ่มด้านบน จากนั้นเลือกเมนูจัดการสมาชิก แล้วกดปุ่มเพิ่ม ให้พิมพ์อีเมลของสมาชิก ครูหรือผู้ปกครองที่เราต้องการเชิญเข้าร่วมกลุ่ม โดย Google จะค้นหาอีเมลโดยอัตโนมัติ เมื่อปรากฏอีเมลขึ้นมาให้เราเอาเมาส์ไปคลิก และเราสามารถพิมพ์เพิ่มอีเมลที่ต้องการเพิ่มเติมได้ครั้งละหลายคน จากนั้นกดปุ่มเพิ่ม โปรแกรมจะแจ้งเตือนว่า เรามีการเพิ่มผู้ใช้ภายนอกองค์กรของเรา ให้เรากดยืนยันเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนของการเพิ่มสมาชิก ซึ่งสมาชิกที่เราเพิ่มเข้าไปจะได้รับลิงก์เชิญในการเข้าร่วมกลุ่มแชท โดยสมาชิกต้องไปกดลิงก์เชิญเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม จึงจะได้รับการแจ้งเตือนจากระบบ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบสมาชิกที่เราเชิญเข้าร่วมกลุ่ม โดยกดปุ่มเชิญแล้ว ก็จะปรากฏอีเมลของสมาชิกที่ยังไม่กดลิงก์ คราวนี้เราจะจำลองระบบ โดยไปตรวจสอบอีเมลของสมาชิกที่เราได้เพิ่มเข้าไปในระบบ เพื่อตรวจสอบลิงก์เชิญ โดยเราจะสลับบัญชี ตอนนี้เรามาอยู่ในบัญชีของสมาชิกที่เราเชิญไป ให้เราตรวจสอบตรงช่องในส่วนของอีเมล หากไม่เจออีเมลลิงก์คำเชิญ ให้เราแจ้งผู้ดูแลกลุ่ม หรือแอดมินกลุ่มที่สร้างกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ ให้ทำการส่งลิงก์เชิญผ่าน Google Chat โดยมีวิธีการดังนี้ 1. กดไปที่เมนูของกลุ่ม แล้วก็คัดลอกลิงก์เชิญ จากนั้นไปที่เมนูแชทใหม่ แล้วก็ทำการพิมพ์อีเมลของสมาชิก แล้วก็กดปุ่มเริ่มต้นแชท แล้วก็ทำการวางลิงก์ที่เราคัดลอกไว้เมื่อสักครู่ แล้วก็ส่งไปให้สมาชิก คราวนี้เราจะสลับไปยังบัญชีของสมาชิก เพื่อกดรับคำเชิญ โดยเปิดเข้าในส่วนของ Google Chat ในส่วนของบัญชีปลายทางที่ส่งข้อความไป ให้ตรวจสอบข้อความในส่วนของ Direct Message จะเจอข้อความที่ส่งเข้ามา ให้กดปุ่มยอมรับ และกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ได้รับเชิญเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม จากนั้นจะปรากฏปุ่มยอมรับเข้าร่วมกลุ่ม หรือ Join Anyway ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการเข้าร่วมกลุ่มของ Google Chat